นี่จำให้ดี คือไลลาตุลกอดนั้น มุมินทั้งหมดบ่าวของอัลลอฮ์อุมัตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์โปรดบาปอายลดบาปอายอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาแต่ยกเว้นยังอยู่เสคนเสกลุ่มนี้พี่น้อง เสกลุ่มนี้
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
ยกเว้นพี่น้องนี่จำให้ดี คือไลลาตุลกอดนั้น มุมินทั้งหมดบ่าวของอัลลอฮ์อุมัตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์โปรดบาปอายลดบาปอายอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาแต่ยกเว้นยังอยู่เสคนเสกลุ่มนี้พี่น้อง เสกลุ่มนี้ ตาเฟรมาเลงกันมาก็ ยกเว้นเสคนปั๊บ Maka kata oleh mereka itu po Jibril wa nasi kun si กลุ่มนี้อัลลอฮฺตะอาลาไม่โปรดบาปอัลลอฮฺตะอาลาไม่อาภัยอัลลอฮฺตะอาลาไม่เมตตา เล่ามาลากัดเล่านั่นกล่าวถามทันทีต่อญิบรีนว่า เสียโป้ยังอัมปาโอรังโอญิบรีนว่าแล้วเซคนเซกลุ่มนี้นี่เคยสักที่ละ นี่ นี่คือไลลาตุลกอดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาอัลลอฮฺตะอาลาโปรดบาตมาลากัดหลบกันและหลบคนนั้นคนนั้นคนนั้น แต่ยังอยู่เซคนเซกลุ่มนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่อภัยโทษโปรดบาปอายอัลลอฮ์ไม่เมตตา เคยละญิบรินเซกลุ่มเซคนเซกลุ่มนี้นี่ กาโตโยญิบรินกาโตพี่น้อง เซคนนี้ยาอีตูก็คือหนึ่งมันโอรังยังมังการกันมัมมีนุ่มอาโร หนึ่งคือคนที่ดื่มเครื่องดื่มสิ่งมึนเมาอยู่เป็นประจำ นี่ หกใส่ตัวเย็นเลยแล้วพี่น้องเน็บเอวกันเลยไม่ความว่าเช้าที่หนึ่งเที่ยงที่หนึ่งเย็นที่หนึ่ง มาฉันกินทำงานดอกว่าโนกินไม่เป็นกินเหลือนอนงานไม่ทำ <laughs> โอ้ไม่ปลือบ้าขนาดกินทำงานไม่ปลือแล้ว เลยมายังไม่ตรงเล้งเลยพี่น้องนะมายังไม่มายังถามอย่างเดียวพอเล่ลูกเคยลูกไปอีเหลียวมันกินสัตว์นั้นไม้ล่ะ นั่นได้เคยลาวฟังเลยพี่น้องถามคนแล้วมันกินน้ำต้มไม้ล่ะ มาไม่กินนี่มันทำงานดอก อัลฮัมดุลิลลาห์เอาละนะแต่งานไปเสียโกหนึ่งพี่น้อง มายังไม่ตามเลย พออยู่มาอยู่มามั่งนี่แต่ถามว่ากินมาให้พี่น้องอีน่ารอยคนห้าจากสี่ห้าคนอยากจัง มันมาก เลยขลดระดับถามก่อนว่ากินเลยมันทำงานตัดยางเลยมั่งไม่หรอกโอ้โหนี่มันกินทำงานเลยวันนี้นี่ ไม่พลือไม่พลือ <laughs> ไม่พลือเลย ไอ้พวกนู้กินเลยนอนไม่ทำงานเปล่าพี่น้องอันนี้มาให้แล้วมันทำงานตัดยางพันโนพันนี่ นี่แหละเนาะพี่น้องนะอาคิริสามานเนาะศาสนาคอยโอนไปโอนไปโอนไปเรียวไปเรียวไปหมด เนาะนี่รุ่นพ่อแม่พี่น้องนะเสี้ยว70 80นี่คนเก๋ๆมากเลยสมัยก่อนก็อย่างดีก็ทำเรื่องมายังเลยเนาะ นะเทนอยู่นี่หมดแล้วพี่น้องเนี่ยซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าศาสนาเราคอย ดอเอ็มดอเอ็มนะยิ่งคอยโอน เพราะฉะนั้นพี่น้องลองเล่ถ้าเพื่อนก็ทางโลกดุนเนียนี่พี่น้องทางโลกดุนยาคืนนั้นก็ได้สิทธิพิเศษอัลลอฮฺตะอาลาโปรดบาปอัลลอฮฺตะอาลา นออภัยให้มาอับอายเมตตายกเว้นกลุ่มนี้คนที่ดื่มเครื่องดื่มสิ่งมึนเมาทางไล่เล่อย่างประจำเป็นนิจสิน นะตุละเมืองการ อันหนึ่ง สองมัน นะกลุ่มที่สองพี่น้อง Dan orang yang menderhaka bagi dua ibu bapa atau te orang yang makan meminum arak. กลุ่มคนที่สองคือบรรดาบุคคลเทดารโกทรชนทรยศโตพ่อแม่ทั้งสอง เนี่ย นั่นคนที่ไม่โตอันปักดีโตพ่อแม่ทั้งสองดารโกโตพ่อแม่ทั้งสองนี่ขมายกันพี่น้อง ทางโลกดุนยาอัลลอฮฺตะอาลารักอัลลอฮฺตะอาลาโปรดบาปอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเทยกไหวโบสู้กลุ่มนี้นี่มาเป็นกลุ่มบุคคลเท ดารโกโตพ่อแม่ นี่ อี เด่นหน้าสาวพี่น้องนะเพื่อนทางดุนเนียทางโลกนั้นพี่น้องก็ได้รับ การอภัยโทษจากอัลลอฮฺตะอาลาทั้งหมดนะแต่ยกเว้น นะกลุ่มที่สองคือ ดารโกโตพ่อแม่ นะด้วยคำพูดด้วยการกระทำ บางครั้งด้วยจิตใจพี่น้อง ไม่ดารโกด้วยจิตใจเปลือซาเกลียดอยู่เลยนี่มาปันนายน้องเท่านั้นปันนายพี่เท่านี้แบ่งกันปันนั้นปันนี้เนาะ น่าเรื่องปัญหาเรื่องแบ่งทรัพย์สินนั่นแหละพี่น้อง นะมันพันนี่กันและพี่น้องเราจะต้องยึดถือปันดี ยึดถือว่าเราเป็นลูกเนี่ย สมมติถ้าพ่อแม่ไม่แบ่งให้เลยสักเท่าฝ่ามือนี่พี่น้องถามว่าพ่อแม่บาปไหมผิดไหมไม่บาปไม่ผิดพี่น้อง ก็ไม่ให้เลยนี่ ก็ไม่ได้ผิด เนี่ย เขาเกิดมาเขาแผลพุ่งมาเนาะก็เลี้ยงดูมานั่นก็ไม่มีความดีอันไหนที่จะไปชดเชยแล้ว ถึงนี้เขาไม่ปันให้สักเต่าฝ่ามือพี่น้องเขาก็ไม่ได้ผิดไม่ได้บาป นี่คือหน้าที่ของลูก เอาส่วนหน้าที่ของพ่อแม่ลาวล่ะพี่น้อง สุนัต เนาะสุนัตแต่สุนัตก็จริงแหละพี่น้องแต่เป็นเรื่องที่สำคัญ มองข้ามไม่ได้เลยแหละสุนัตอายพ่อแม่เวลาปันดินปันโนปันนี่ปันนั้นพยายามเกลี่ยเฉลี่ยเนาะให้กับโบโลกให้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงและเท่าเทียมกัน ใกล้เคียงและเท่าเทียมกัน บางส่วนของอุลามะเนาะเป็นศาสนาแบบถึงขั้นวาญิบเสียด้วยซ้ำเนี่ย ต้องให้เท่าเทียมกันแต่ส่วนใหญ่ยึดถือว่าสุนัตเลยฮะ นี่โลกคนนี้ปันให้นั่นนะโลกคนนั้นปันให้ตานีซาเล่มัน balance กันเลยเนาะมันก็สมดุลกัน เนี่ย นี่คือเป็นเรื่องที่สุนัต เสื้อให้ตัวพี่ฮะตัวน้องล่ะพี่น้องไม่ซื้อให้ไอ้น้องมันจำอยู่เลย เราเอียดเอียดมาให้มาซื้อให้ตาที่บังเอาเลยที่นั่น มันเป็นการฝังใจของโลกอยู่ตลอด ก็ส่วนหนึ่งมาจากเรานั่นแหละกันเนาะ ทั้งที่ไม่ได้ผิดไม่ได้บาปนั่นพี่น้อง ให้โลกไม่เท่ากันนี่ไม่ได้บาปไม่ได้ผิด แต่ว่า สุนัตนะฮุกุมชาโรคือสุนัตให้เราพยายามให้มันเท่าเท่ากัน ถ้าไปหอมไอ้ตัวพี่เลยก็หอมตัวน้องกัน ปะนั้นแหละ เสือเกือกให้ตัวพี่เลยเสือเกือกให้ตัวน้องกันปะนั้นแหละคือพยายามให้มันเท่าเท่า ส่วนความรักในหัวใจพี่น้อง ไม่เท่ากันแน่นอน เยอะไอ้นี่ชาโรอนุโลมให้ นะในใจของพ่อแม่นี่รักลูกไม่เท่ากันเสมือนในใจของสามีพี่น้องมีภรรยา3-4 คนก็รักไม่เท่ากัน ไอ้นี่ของรักในใจชาโร ไปให้ เนี่ย ไม่ใช่บังคับจนทางว่าต้องรักให้เท่ากันปะนี่ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ เอาถึงแม้ว่าสุนัตก็คือเราไม่ได้มองข้ามตรงนั้น กลุ่มคนที่สามพี่น้องดาน orang yang memutuskan rahim กลุ่มคนที่สามคือคนที่ตัดญาติขาดมิตร ตัดพี่ตัดน้อง นี่ญาติพี่น้องบ้านกันไม่เล่กัน เพราะฉะนั้นในคืนไลลาตุลกอดอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาทั้งหมดทั้งดุนยาพี่น้องแต่ยกเว้นกลุ่มที่สามนี้ เสสุดท้าย orang yang musyahin กลุ่มที่เสคนมูชาฮินพี่น้องมูชาฮินน พ่อจิบรีนบอกพนัน ซัมบอ จิบรีนยานิซัมบอมรกอยตูอากันจิบรีนพวกเขาเล่านั้นถามต่อจิบรีนว่า Siapa orang musyahin itu ya Rasulullah? อ๋อซอบัตถามนบี นี่นบีบอกอ๋อคงจะเป็นหะดีษที่นบีบอกเนาะ Sabdanya Nabi kata wa khaila musyahin ialah orang musarim. แรงอาหรับลาวพี่น้อง Khaila musarimnya ni orang yang tiada bertegur dengan saudaranya lebih daripada 3 hari. บุคคลที่ไม่ยอมทักทายพูดคุยกับพี่น้องร่วมศาสนาของเขา เกินจาก3วัน นี่แหละ นะลายาฮิลลูลิมรีเอ็นอายะฮจุรอะคอฮูฟาวกอซาลาตนบีว่าไม่ฮาลานฮารัมที่เราจะไม่พูดคุยต่อพี่น้องร่วมศาสนาของเราเกินจาก3วัน นะโกรธ3วันอายแค่เพียง3วันนั่นพี่น้องนะถ้าเกิน3วันแล้วถ้าพบกันที่นัดเนี่ยตีค่อยเลี้ยวขวาซ้ายนะเล็กนะไปทางปนันเลยเนาะนะพบกันก็ค่อยยิ้มค่อยเล้ง นะ เอาสรุปพี่น้องเซคนกลุ่มนี้หนึ่งคนดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเป็นประจำ สองคนดารกอโตโพเมสามคนที่ตัดญาติพี่น้อง เซบุคคลที่โกรธเคืองพี่น้องรวมศาสนาด้วยกันไม่พูดคุยด้วยเกิน3วันตั้งเซกลุ่มนี้หมายความว่า ในคืนไลลาตุลกอดอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่อภัยโทษโปรดบาปอายเนาะและอัลลอฮฺก็ไม่เมตตา
สุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดกาเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น